สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูช่องทางของการใช้งานแอป eWeLink อีกแบบหนึ่งนะครับ โดยการสมัครใช้ Advanced Plan สำหรับช่องทางนี้ทาง eWeLink เขาออกมาสักพักแล้วครับ เราสามารถเชื่อมต่อใช้งานได้ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีประกาศเท่าไหร่นะครับ จริงๆ แล้วเวลาที่เราเข้าแอป eWeLink อยู่ในมือถือเข้าไปตรงตั้งค่าบริเวณที่เป็น Account เราเนี่ยเขาจะมีให้กดสมัครอยู่แล้วนะครับ ถามว่าแล้วจำเป็นต้องใช้หรือเปล่า ตัวนี้เขาบอกว่า Advanced Plan เนี่ยออกมาเพื่อเพิ่มช่องทางในการใช้งานทำให้เราสามารถใช้งานเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เชื่อมต่อกับการใช้งานนอกจากมือถือแล้วยังสามารถเชื่อมต่ออีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางเว็บนะครับ เราสามารถที่จะใช้งาน eWeLink Cast ได้ เราสามารถใช้งานบนแท็บเล็ตแบบนี้ จะเห็นเป็นอุปกรณ์เป็นปุ่มๆให้กดนะครับ เราสามารถเอาแท็บเล็ตเอา iPad มาเพื่อที่จะติดไว้ผนังห้องประชุมประมาณนี้หน้าบ้านแล้วทุกคนก็กดเปิดปิดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบของ IFTTT ได้ รวมทั้งสามารถควบคุมอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดายทางเว็บนะครับ ตัวนี้เป็นเว็บนะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Camera ได้ เชื่อมต่อกับ CamSync เป็นระบบของการดึงวิดีโอจากกล้องต่างๆ ไปเก็บนะครับ คล้ายๆ NVR นั่นเอง แล้วก็ Webhook ก็คือการเชื่อมต่อกับเว็บโดยผ่าน API อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีคำถามว่าทำไมจะต้องใช้ eWeLink Advanced Plan ด้วยล่ะจำเป็นหรือเปล่า จริงๆ ไม่ได้จำเป็นกับทุกๆท่านนะครับจำเป็นกับคนที่ต้องการใช้ฟีเจอร์ด้านบนนี้เท่านั้นเอง ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นไอคอน เราจะต้องจ่ายปีละ 9.9 เหรียญนะครับ ก็คือประมาณ 10 เหรียญนั่นแหละ 10 เหรียญก็ประมาณ 340 350 เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จ่ายรายปีไป คุณสามารถที่ใช้ Advanced Plan ตรงนี้ได้ เนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้ ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินต่อปี คุณจะใช้ตัว eWeLink Cash ได้ ตัว eWeLink Web ได้ รวมทั้งสามารถทำ keyboard shortcut ได้ ตรงนี้ผมยังไม่ทดสอบนะครับ ส่วนถัดมาก็คือสามารถ integrate กับตัว IFTTT ได้ IFTTT นะครับ แล้วก็อีกอย่างเราสามารถเพิ่มการแชร์ให้ User ได้ปกติ อุปกรณ์ 1 ตัวสามารถแชร์ให้กับผู้ใช้งาน eWeLink User อื่นได้ 20 คนนะครับ คราวนี้จะเพิ่มเป็น 100 คน เช่นมีสวิตช์อยู่ 1 ตัว แล้วเราอยากแชร์ให้อีก 100 คนก็ได้ประมาณนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับแอปอื่นๆ หรือสวิตช์อื่นๆ ได้ผ่าน webhook นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับกล้องได้ รวมทั้งสามารถที่จะเอา CamSync มาดึงวิดีโอ โดยผ่านโปรโตคอล RTSP ตัวนี้ไปเก็บได้คล้ายๆ NVR นะครับ ตัวนี้เป็นความแตกต่างเนี่ยครับ เปรียบเทียบกัน เราสามารถใช้สวิตช์นี้เพิ่มโดยจ่าย 350 บาทต่อปี ปกติ basic ที่คุณใช้ฟรีอยู่ตอนเนี้ยถ้าซื้ออุปกรณ์เขาสมัครฟรีเนี่ย คุณจะใช้งานได้เฉพาะด้านล่างนะครับ ส่วนที่ผมสมัครและใช้แล้วนะครับ ก็คือ eWeLink Web ตัวนี้เป็น eWeLink Web เนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ จะเห็นเป็นแบบนี้เลย เราไม่ต้องตั้งค่าใหม่นะครับ เวลาที่เราล็อกอินเข้ามา เราสามารถที่จะ เห็นอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ในแอป eWeLink บนมือถือนะครับ Account เดียวกัน สามารถที่จะฟิลเตอร์อุปกรณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องออกได้ อุปกรณ์ออฟไลน์ออกได้ เราจะเห็นอุปกรณ์ที่สวยสามารถเปิดปิดได้นะครับ ปุ่มพวกเนี้ยสามารถเปิดปิดได้เลย เปิดแล้วก็ปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ เราจะเห็นอุปกรณ์หลายแบบหลายมุมมอง ก็คือมุมมองที่เป็นอุปกรณ์แบบเนี้ย แล้วเราก็เห็นด้วยว่าสถานะเป็นยังไง เฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชั่นไหน เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถโชว์เป็น 40 ต่อเพจอย่างนี้ได้ รวมทั้งสามารถกดอัปเกรดตรงนี้ได้เลย ติ๊กด้านหน้านะครับ แบบนี้ แล้วก็กดที่อัปเกรดนะครับ เขาก็จะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดให้ สามารถบอกได้ด้วยนะว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 3.5.0 แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดเป็น 3.6.0 จะอัปเกรดได้เลยนะครับ จะอัปเกรดหรือเปล่าก็อัปเกรดผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ สามารถเห็น scene ทั้งหมด scene ที่อยู่ในมือถือนี่แหละครับ เราสามารถ edit scene ตั้งค่าในอีกแบบหนึ่งเผื่อหลายๆ คนชอบแบบนี้ตั้งค่าผ่านเว็บง่ายกว่ากรณีที่เรามีอุปกรณ์เยอะๆนะครับ ก็ผ่านเว็บเนี่ยจะเห็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถโชว์อุปกรณ์ทั้งหมดได้ ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ใน My Home นะครับ สามารถเห็นแบบนี้ได้เลย แบ่งเป็นส่วนย่อยๆ เราสามารถเห็นห้องต่างๆ ควบคุมรายห้องอะไรพวกนี้ได้ครับ กดเข้าไปก็ได้ สามารถตั้งค่า เช่นเดียวกันกับเราใช้งานมือถือเลย แต่อาจจะเป็นคนละมุมมอง สามารถใช้งานได้ง่ายกว่าไหมอะไรพวกนี้ครับ มี push message จะให้แจ้งเตือนหรือเปล่า มันก็อีกมุมมองหนึ่งหลายคนอาจจะชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งค่าเอาไปโชว์ใน Cast ได้นะครับ Cast ก็คือสวิตช์หนึ่งที่อยู่ใน eWeLink นั่นแหละ ต้องเป็น Advanced Plan นะครับ Cast ก็คือการโชว์แบบเนี้ย เราสามารถเอาแบบเนี้ยไปโชว์ใน iPad ได้ จะสวยๆ สามารถเอา iPad หรือแท็บเล็ต จะราคาแพงราคาถูกเราเอาไปไว้ในห้องประชุมหรือหน้าบ้านอย่างเงี้ยครับ ทุกคนเห็นร่วมกันใช้งานได้ง่ายสะดวกด้วยนะครับ อย่างผมก็มีการตั้งค่าเอาไว้แบบนี้นะครับ ตัว eWeLink Cast ก็จะเห็นเป็นปุ่มๆแบบนี้ ผมทำเป็นปุ่มเอาไว้กรณีที่ต้องการปิดแต่ละอุปกรณ์ ถ้าต้องการจะดูกราฟดูอะไรพวกนี้เตาไฟฟ้าใช้งานไปเท่าไหร่นะครับ เขาจะเป็นแบบนี้ให้เลย มีกราฟให้ด้วยสามารถเลือกมาโชว์ได้ edit แก้ไขได้นะครับ ตัวนี้เป็น eWeLink Cast ก็สะดวกดีกับหลาย ๆ ท่าน ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ กรณีที่เราใช้ eWeLink Cast ก็จะเห็นแบบนี้ เราสามารถกดและควบคุมเปิดปิดได้ง่าย ๆ เลย ก็สะดวกดีครับ เอาไว้เป็น center เอาไว้เป็นศูนย์กลางในบ้านควบคุมทุกอย่างแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แต่ต้องเป็น Advanced Plan นะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีสมัครแล้วก็วิธีตั้งค่าทั้ง eWeLink Web แล้วก็ eWeLink Cast นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ